และค่ำคืนวันนี้ตามคำขอของทางคณะเจ้าภาพครับนำเสนอในท้องเรื่องตามรักคืนใจ
สวัสดีทุกคน
วันนี้ถึงแม้ฝนฟ้าจะตกลงมาก่อนแต่ไม่เป็นอุปสรรคต่อการแสดงอย่างแน่นอนครับ
มันเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวปล่อยความสวัสดีครับ
เอาละครับช่วงนี้ทีมงานการแสดง
เจ้าพิมพ์สวัสดีครับ
พระเอกรุ่งฟ้าพระเอกกฤษดาบารมี
คิดว่าน้องออยไม่ไร หนูไม่ว่างเลยอะหนูถึงหนูก็หลับบนรถอะหนูเหนื่อยเพราะว่าหนู
ร่วมบรรเลงโดย ยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ
ขับรถไง
บรรเลงโดยอาจารย์ปารภไทยบรรเลง ทำเป็นเพลงโหมโรงหรือสาธุการ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นวพรครับ
เพื่อเป็นคณะสัญญาณแห่งการแสดงด้านหน้าเวทีณ
แสดงเรื่องอะไรวันนี้เจ้าภาพขอตามรักคืนใจค่ะ
บัดนี้
วันนี้เขาเจ้าภาพขอตามรักคืนใจ สวัสดีทุกคนนะครับ ถ้าไม่ได้ทักใครหรือว่าเอ่ยชื่อใครกลับขออภัยนะ สวัสดีทุกคนครับ ไลฟ์แป๊บเดียวนะทุกคนเพราะว่าตอนแต่งหน้าเขาไม่ให้ไลฟ์ตอนแต่งเสร็จถึงจะมาไลฟ์ได้ สวัสดีมาริลินค่ะ ฝนหยุดแล้วค่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีแบบว่าหยุดบ้างปอยบ้างอะ ยุ่งเยอะมาก แสดงกี่ทุ่มเดี๋ยวก็แสดงแล้วค่ะโหมโรงเสร็จก็แสดงเลย ไลฟ์ตอนไหนน่าจะไลฟ์ตอนออกแขกครับ ตอนรำถวายมือครับ ซื้อต่อมาเหรอ
สิโรราปราปม พระนม
มันอ๋อมันมีเหมือนของพี่เล็กใช่ไหม
ก
เหมือนกันเหรอ
ร ไหว้ครู มอนที่อยู่ไกล ในห้องสา ผู้ประดิษฐ์เพลงไว้ให้ลือชา
สวัสดีครับ แอฟฟ้าวงดนตรีสามดาวกาญจนบุรี
ส่งสำเนียงเสียงภาษา
หมายถึงไลฟ์สดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่นิดหน่อยหนูปักให้
ของเรา
มาแล้วครับ มาตรฐานลิเกไทย รุ่งฟ้า
น้องออยแม่ดูหนูที่โรงละครหนูสวยน่ารักมากหนูยืนยิ้มไม่อ้วนด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ
กฤษดา บารมี ร่วมแสดงโดยน้องนุ่น เนตรชนก เพชรวิเชียร
ปักหมุดไว้ให้แล้วครับ3 ดาวกาญจนบุรีครับตามที่ปักหมุดเลยครับลายบ้านฟ้าครับ วันนี้ไม่ได้ติ๊งนะพรุ่งนี้ติ๊งให้ได้เลยแวะมาทักทายเฉยๆ แต่หนูแค่ไม่ได้เอาเลขติ๊งลงเพราะว่าเวลาจะเอาขึ้นทีอะกว่ามันจะมันอนุมัติจะยากมาก เล่นเรื่องอะไรคะเจ้าภาพขอตามรักคืนใจค่ะ
ยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ บรรเลงโดยอาจารย์ปารภไทยบรรเลง หันเหพวงมาลัยใจ ไขกุญแจดวงตา แม่จ๋านายจ๋าลิเกแสดงแล้วจ้า
พระนมพัน นมัสการขึ้นเหนือเกต สิโรเดชกราบก้มบังค
ถ้าจะให้ง่ายๆเลยรอติดตามเพจ
ม
ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีเหมือนเดิมค่ะเพราะยังไงเดี๋ยวหน้าเพจต้องแชร์อยู่แล้วเนาะ
ไหว ครูปัญจัง
เนาะจะได้หากันง่ายๆเนาะโอเคไหม
สิงโทแล้วเทพพระไทย ซึ่ง เป็นครูผู้บรรยาย
หรือว่ารอติดตามบ้านฟ้าของศิลปินในทีมงานก็ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพวกหนูต้องแชร์กันอยู่แล้วโอเคไหมี
บทเส ภา อ กทั้งครูพระตระพรทัพเทวริศ
เอ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณใบหม่อนครับ
ผู้สิง สถิตอยู่บนห่วงพระเวหา อาลือมิเนตศักดิ์สิทธิ์
โอ๊ย เจ็บจริง
เรื่องฤทธา โปรดจงมาดลช่วยอำนวย
เอาข้างหลังอันหนึ่ง
ชัยสาธุการ
อ้าวเฮ้
อ้า
เฮ้
เอา
เฮ้
น้องออยแม่ติง500 <laughs> โอ้แม่พร แม่พรสวัสดีครับ วันนี้ทางคณะเจ้าภาพมีทีมงานไลฟ์สดเองค่ะ พี่ๆยิ้มใหญ่เลยไม่ได้มาครับ เพราะว่าทางคณะเจ้าภาพเขามีไลฟ์2วันเลย วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ เขาเลยมีทีมงานไลฟ์ของเขาเอง ถ้าจะให้ง่ายๆเลย ถ้าจะให้ง่ายๆเลย รอบ้านฟ้า รอบ้านฟ้าของศิลปินในทีมงานนะคะ หรือว่ารอบ้านฟ้า ลิเกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีก็ได้ เพราะยังไงเดี๋ยวพวกหนูต้องแชร์กันอยู่แล้ว แชร์เพจที่ไลฟ์อยู่แล้ว ติงให้400ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณยู หน้าเหนื่อยๆไม่สบายหรือเปล่า หนูง่วงค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวลิเกคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีจะแชร์ให้ ใจเย็นๆรอก่อน แล้วถามว่าเอ้ยทำไมยังเข้าไม่ได้ เพราะยังไม่เริ่มแสดงไงคะ ยังไม่เริ่มแสดง เดี๋ยวเริ่มแสดงเริ่มรำถวายมือ เดี๋ยวเขาก็จะแชร์ โอเคไหม ไม่ใช่ทีมงานยิ้มใหญ่ที่เขาไลฟ์ตั้งแต่โหมโรง โอเคไหมคะ อยากดูตอนออกแขก ก็ได้ดูไงคะ เพราะว่าเขาจะเริ่มไลฟ์ตั้งแต่รำถวายมือแล้วก็ออกแขกไงคะ ไม่ใช่กลุ่มปิดจ้า พี่ออสวัสดีครับ
เย้เอาเย้เอา เย้ ผลงานการแสดงจากทีมงานพระเอกรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมีภูมิใจนำเสน โอ้ เฮ้โอ้
ฮะ
เฮ้โอ้
มีกิฟต์ด้วย
เฮ้ ร่วมด้วยสุดยอดของทีมภาคการยักษ์ในใจเอ็นเจอาจารย์มารถไทยบรรเลงและยากิฟไลท์แอนด์ซาวนำเสนอผลงานการแสดง
ครับ
ท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ด้านนอกรั้ว มาปรับเปลี่ยนมาชมกันด้านในได้เลยนะครับผม จะได้ชมการแสดงกันอย่างเต็มอรรถรสเต็มรูปแบบนะครับ
แต่หนูต้องเข้ามาทำผมใหม่เพราะหนูออกดึก สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ อันนี้เจ้าภาพขอเรื่องตามรักคืนใจค่ะ เออขอบคุณคุณสุนิสาค่ะ 16ไปคอนหวันไหมไปครับ วันนี้มีเต้นแขกไหมมีค่ะ สวัสดีพี่ก้อยครับ พี่เมย์สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย หน้าหนูไม่ยิ้มแย้มว่าหน้าหนูง่วงอะหนูเพิ่งตื่นเมื่อตอนเย็นก่อนแต่งหน้านี่เอง สวัสดีทุกคนครับ พี่แนนสวัสดีครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่แนนด้วยนะคะ พี่ติ๊งมาให้ สวยขึ้นทุกวัน สวัสดีพี่ขันค่ะ พี่เมเปิลสวัสดีค่ะ และยิ้มสวยมาก
Yeah, come on baby, welcome sister. เย้ เย้
สุวรรณาใช่ครับ สุวรรณาครับ11ไปโคราชนะ11กับ13ออยเล่นกับของพ่อสอนรักด้วยนะคะ ที่โคราชใครอยู่โคราชก็มาหากันนะคะ ส่วนพรุ่งนี้คอนเสิร์ตบ้านรหัสน้ำนะคะ ใครที่ไม่ได้ไปชมหน้างานก็ ซื้อกลุ่มปิดได้นะคะ หรือว่าถ้า จะไปหน้างานก็สามารถจองโต๊ะได้นะคะ ได้ข่าวมาว่าร้านกว้าง
ฉันไปอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีแล้วไปอยู่เมืองไทยฉันไปอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีแล้วไปอยู่เมืองไทยฉันไปอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีแล้วไปอยู่เมืองไทยฉันไปอยู่เมืองไทยแล้วสนุกสุขีแล้วไปอยู่เมืองไทย เย้ขออะไรที่
อันนี้หนูปักหมุดให้
จัดไป
ฮันแน่ จุกรู